สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคนอวดของซีซั่นสอง และในซีซั่นนี้นะครับผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าอลังการงานสร้างยิ่งกว่าซีซั่นที่หนึ่งอย่างแน่นอน เพราะเนื่องจากเรื่องราวของเครื่องรางของขลังแล้วนั้น ยังมีเรื่องของตัวเลขที่ผมจะจัดหนักจัดเต็มมากกว่าซีซั่นที่หนึ่งให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ และวันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดอัยยิการามนะครับจังหวัดปทุมธานี ซึ่งวัดแห่งนี้จะมีของดีอะไรมาอวดท่านนั้น ไปติดตามกันครับเจดีสุสานม้าลายนะเห็นเขาบอกกันว่าที่นี่สามารถขอเลขได้ด้วยและนี่ครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่ผมเห็นนะครับก็คือ ตรงนี้นี่คนส่วนใหญ่เนี่ยมาไหว้กันเนี่ยเขาจะมาขออะไรฮะ
แล้วแต่โชคลาภของใครของมัน
และเลขที่ผมได้นะครับ อ้าวละครับและตอนนี้นะครับลุงนุกับผมก็ได้มาอยู่ที่ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองแห่งนี้นะครับ ความประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองแห่งนี้
ต้นตะเคียนนี่ก็ประมาณร้อยกว่าปี
มาจากไหนครับ
วัดอีการามอ่ะที่
ก็คืออยู่บริเวณหน้าตัววัด
อยู่อยู่ในวัดอีการามที่ต้นมันตาย
อืม ครับ
ตายไป ก็หลายสิบปีแหละแล้วก็ขุดขึ้นมาแล้วที่จะขุดเอาโคนขึ้นอ่ะมันขึ้นไม่ได้
อืม
นะมัน
รถยก
ยกก็ขึ้นไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วทำยังไง
ต้องจุดขอขมาอภัยขึ้นมาก็เอามาแกะเป็นแม่ตะเคียนทอง อยู่
แกะแกะแกะยังไงครับ
แกะเป็นรูป มันไม่ได้อยู่นี่อยู่ที่ที่วัด
อ๋อ
เออเป็นรูปแม่ตะเคียนอ่า
อ่าต้อง อ๋อคือรูปแม่ตะเคียนคือตอนนี้อยู่ตั้งอยู่ที่วัด
แม่ตะเคียนเอาไว้ อยู่คู่ตะไคร่ที่วัดยี่การาม
อ๋อแต่ตรงเนี้ยก็คือ
นะตรงนี้เป็นคือว่าส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งของต้น
อของต้น
คือจากหลังจากที่แกะสลักไปแล้ว
จาก แกะสลักแล้วก็ยังเหลืออยู่
อืม
อีกสองท่อน นะ
อ๋อ
ก็มาไว้ที่นาวัดนี้เออ
แล้วผมเห็นมีเรือด้วยอ่ะตรงนี้มีเรือด้วย
มีเรือด้วยนี่เรือนี่เขาก็มาให้ทางวัด
อืม
เพราะเป็นเรือขุดของแม่ตะเคียนน่ะนะ
อืมครับ
เออคนเขาไม่ใช้แล้วมันเก่าแก่เป็นก็นี่ก็
อันนี้เท่าที่ดูก็น่าจะหลายร้อยปีอยู่นะครับ
เออหลายร้อยปีอ่ะเออ
ใช่ไหมเพราะก็มีอ่าเนื้อของเนื้อไม้ก็มีผุพังตามสภาพไปนะครับ
เนื้อ ผุพังตามสภาพ
ลุงนุตรงนี้เลย
ครับ ครับ
คนเนี่ยมาขอเลขกันเยอะไหม
ก็เขาก็มาขอกันเรื่อยๆมานะแล้วแต่โชคลาภของเขาก็ดูเสื้อผ้า
อืม
เขาก็ได้โชคได้ลาภเขาก็ได้เสื้อผ้ามาเขาก็มาให้มาแก้บนกัน
อ๋อ ก็คือมาแก้บนกัน ก็คือจะเป็นบนในเรื่อง
เออ เออ
ของตัวเลขหรืออ่าของตัวเลขซะส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นตัวเลข
น้องตัวเลข เออเออส่วนใหญ่
เยอะไหมเจอกันผมถามจริงๆเลยแบบตัวเลขเนี่ยที่แบบเห็นเห็นกันนี่แบบ
เออก็
เยอะเลยไหม
ก็แบบนี้มันแล้วแต่วาสนาของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนเขาก็ได้กัน
เหมือนกัน อ่า
บางคนเขาก็ไม่ได้ก็ได้ก็ไปขออย่างอื่นก็ได้อย่างอื่นไป
อืม อ่าอาจจะไม่ได้ไปขอของตัวเลขโดยตรงอาจจะไปขอเรื่องการงานค้าขาย
เออ เออเออ อย่างการค้าขายอะไรก็เออก็ว่ากันไปเออแล้วแต่แม่เขาจะช่วย
อ่า ครับ อย่างที่บอกครับ ซีซั่นนี้ไม่มีแน่นอนเกี่ยวกับตัวเลขผมต้องหาให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะ
เออต้องหาเออ
มาถึงศาลเจ้าแม่ตะเคียนแล้ว
เออ
พลาดไม่ได้
เออ
ทำยังไงครับวิธีการขอที่นี่
เอา ก็ ก็ขอจุดธูป
อ่ะจุดธูป อ่ะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ต้นตะเคียนทำไงครับ คือผมโรยแป้งใส่มือหรือ
เทเลยเทไปเลย
เทเลยเทแล้วผมก็คือถูได้เลยนะครับมาท่านผู้ชมนะครับ
เออ ถูเลยถูเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านผู้ชมนะจะเห็นตัวเลขเหมือนกับที่ผมเห็นไหมนะอ่าขออนุญาตนะครับพอดีแป้งโดนน้ำนิดหน่อยอ่า
อืม
อ่ะประมาณนี้
อ่าถูไปเลย
ครับเออขอหลานเจ้าแม่นะครับ ให้ลูกได้เห็น อ่ะตัวเลข
โชคขอลาภ
ได้ขอโชคขอลาภนะฮะ อันนี้นี่คืออยู่ที่แต่ละคนอย่างที่
ใช่แต่ละคน
อ่าอย่างอย่างที่ลุงนุบอกกันไว้นะครับ ว่าบางคนก็อาจจะเห็นนะบางคนก็อาจจะไม่เจอเลยนะบางคนอาจจะรูปแป๊บเดียวขึ้นเลยปุ๊บ
อืม อืม
นี่ลุงนุชี้ให้หน่อยลุงนุ
เลขอะไร
ไหน
นี่ตรงนี้เลขอะไร ตรงนี้เลข
ผมให้กล้อง ซูมเข้าไปดูนะครับจะได้เห็นกันแบบชัดๆกันเลยนะครับ เห็นเป็นเลขอะไรตรงนี้
อืม
ไปตีกันเอาเองแล้วกัน
และ ไปตีเอาเอง
นะแต่เพราะว่าผมอ่ะอ่ะเห็นของผมแล้ว
อืม
ผมจะไม่บอกว่าเป็นเลขอะไรดีกว่า
ใช่
ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
เออ
แล้วก็ ไปตีตัวเลขกันเอาเองแล้วกันนะแต่อันนี้คือจะชัดเจนเลย ส่วนตรงนี้คือจะชัดเจนเลย ต้นตะเคียน เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของผีที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เรียกกันว่าเจ้าพ่อ เจ้าแม่ หรือนางตะเคียน เป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย ผู้คนมักจะกราบไหว้ขอโชคขอลาภ หรือขูดหาเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชค ดังนั้นมันจึงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ครับแล้ววันนี้นะครับผมยังต้องรบกวนลุงนุอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูทีเด็ดไฮไลท์สำคัญของวัดแห่งนี้นะครับผมไปกันครับลุงนุ
ครับครับเชิญครับ
อ่า
เย้ รวยไม่หยุดชุดไม่อยู่ รวยแบบไม่มีอะไรกั้น เพราะหวยเราออกรางวัลทุกวันอะหรืออะหรือ ใครอยากเป็นเศรษฐีคุณใช่ไหมอะคุณใช่ไหม เข้ามาลุ้นรางวัลเลยที่เว็บยูฟ่าแปดแปด เอส เราแจกบาทละ เก้าร้อย เพจคนอวดของขออวดผู้สนับสนุนใหม่ใจดี อยากดวงดีมีรางวัล แอดเล ย
และนี่ครับท่านผู้ชมผมพามาถึงที่วิหารไอ้ไข่หรือเรียกกันว่าตาไข่ไม่ใช่มีแค่ตาไข่อย่างเดียวนะครับยังมีนี่เลยไอ้เท่งขุนทอง อันนี้คือเขาไม่ทำอะไรครับ
ก็ขอ โชคขอลาภกันเหมือนกัน
อ๋อ
เขาก็ให้โชคให้ลาภเหมือนกัน
เหมือนกัน
เออไอ้เท่งไอ้ทอง
ขอยังไงครับตรงนี้
ก็ขอจุดธูปบอกไอ้เท่ง
จุดธูปบอก อ๋อ
ทองเออ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เขาก็มีอยู่เนาะเออคนใต้เหมือนกันน่ะ
อ่ะ อ๋ออันนี้คือมาจาก
เออ มาจากใต้
ภาคใต้เลยก็คืออ๋อมา
ภาคใต้ ไอ้เท่งไอ้ทอง
อ๋อ
เป็น
อ่า
คนเก่าคนแก่
อ่ะ
ของ คนภาคใต้ประมาณ
ก็คือมาขอโชคขอลาภได้เหมือนกัน
ใช่ขอโชคขอลาภ
นะครับ อ่ะเรามาที่ไฮไลท์ของที่นี่ที่วัดแห่งนี้เลยที่วัดยิกอารามแห่งนี้นะครับก็คือ ตาไข่
ตาไข่
หรือบางคนก็เรียกกันไอ้ไข่
ไอ้
ประวัติองค์นี้มาจากไหนครับ
มาจากวัดเจดีย์นะนครศรีธรรมราชก็คนก็มากราบไหว้ก็มีโชคมีลาภกัน
เยอะไหมอ่ะผมจะถามหน่อยว่าเยอะไหม
ก็ได้เหมือนกัน ก็เยอะเหมือนกันอ่ะเขาก็ถูกเขาก็มา
อ่า
เออเอาคนที่ถูกไหม
เอาคนที่ถูกคนที่ถูกคือทางนี้ด้วยโอ้โหก็นี่นะครับก็คือว่าคนละแวกวัดนี่คือก็ถูกบ่อย
เออ เออ นี่เขาถูกเออ เขาถูกมีเขาโชคนี่ตอนนี้กำลังมีหนังอยู่เนี่ย
โอ้ตอนนี้อ่ะถ้าถ้าด้านหลังนี่จะได้ยินเสียงของหนังดังนิดนึง
เออ เออด้านหลังได้ยินเสียง หนังภาพยนตร์
ก็คือแก้บน
แก้บนแก้บนที่เขาได้โชคได้ลาภจากตาไข่
อ่าอันนี้ก็คือการแก้บน อ่ะถ้าอ่ะลุงนุถ้าผมจะขอบ้าง
เออ
ทำยังไง
ก็จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานเอาเอง
จุดธูปจุดเทียนอธิษฐาน
เอออธิษฐานเอาเองเออแล้วก็ขอ
อ่ะตรงนี้กี่ดอกครับ
ก็ดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
เออดอก
อ๋อว่าจะขายนี่แค่ดอกเดียวนะ
ดอก
โอเค ไอ้ไข่ ขึ้นชื่อว่าเป็นกุมารเทพด้านโชคลาภ ผู้คนส่วนใหญ่ จึงมักจะมาขอพรบนบานเรื่องการค้าธุรกิจ รวมถึงขอเลขเด็ด จนขอหวยยกให้เป็นที่สุดของความแม่น ทั้งนี้ ต้องยึดถือสัจจะให้มั่น เมื่อบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ต้องนำสิ่งของนั้นมาแก้บนด้วย อ่ะมา เดี๋ยวผมจะเขย่าติ้วนะครับว่าดูซิว่าจะได้เลขอะไรกันนะฮะ อ่ะ <laughs> นี่ครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งสาม อืม มีอะไรอีกครับตรงนี้
ดูในขันน้ำมนต์เออ
หมุนติ้ว ขันน้ำมนต์นี่คือยังไง
เออน้ำมนต์ที่ว่าเขาทำไว้ให้
อ๋อที่คือ
เออ
ทำไว้ใช่ไหม
แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ
อ๋อ ก็คือว่าอันนี้คือเราดู
เอาดูเอง
ดูเอาเอง
ดูเอง
อันนี้คืออ่ะท่านผู้ชมครับผมต้องบอกว่าคือในถังน้ำมนต์เนี่ยคือทำไว้แล้วก็คือว่า ให้เราดูเอาเองก็แล้วแต่ว่าท่านเนี่ย จะตีเห็นเป็นเลขอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูกันเอาเองดีกว่านะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้หวังว่าท่านคงจะเต็มอิ่มนะครับกับเรื่องของเรื่องรางของขลังแล้วก็ตัวเลขกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้มีรายการคนอวดของซีซั่นสองนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมขออีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเป็นสะพานบุญให้กับทางวัดอัยยิการามแห่งนี้นะครับลุงนุกครับขออนุญาตฝากอีกทีนึงครับ
เอาขอก็ผมก็ขอฝากบุญกุศล อันนี้ใครมีจิตศรัทธาจะสร้างคนละเล็กคนละน้อยร่วมจิตร่วมใจกันสร้างหลวงพ่อโตปางป่าเลไลที่นาวัดยิการามนี่นะใครจะมีจิตศรัทธาก็ขอเชิญไปติดต่อที่วัดยิการามได้ไปหาเจ้าวาดไปติดต่อเจ้าวาดได้เลยจะมี อิฐหินปูนทรายหรือจะเป็นเหล็กอะไรกันแล้วแต่นะจะเป็น
เชิญมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังขาดอุปกรณ์แล้วก็อ่ะเครื่องก่อสร้างเนี่ยเยอะเลยอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมต้องกราบนะครับ
ร่วมทำบุญกัน นะ อีกเยอะ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ครับ
Subscribe นะครับทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการคนอวดของของเรานะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมจะพาไปอวดอะไร รอชมกันครับ
ถ้าคุณคือคนที่ชื่นชอบและหลงไหลในเรื่องโชคชะตา ดวง หรือศาสตร์เกี่ยวกับไพ่ทาโร่ เรายืนหนึ่ง พบกันเร็วๆนี้ในเพจคนอวดของ เพจคนอวดของขออวดผู้สนับสนุนใหม่ใจดี อยากดวงดีมีรางวัลแอดเลย